สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเป้อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยเรื่องรวงข้าวสีทองค่ะเด็กๆ ครูเป้ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าชาวนาค่ะเด็กๆเพลงชาวนานะคะ เดี๋ยวครูเป้จะพาเด็กๆร้องเด็กๆร้องไปพร้อมกับครูเป้เลยนะคะ หมู่ชาวนาพากันไถนา หว่านข้าวกล้าเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันดำนา ต้นข้าวกล้าขึ้นเขียวขจี ข้าวออกรวงสุกเป็นสีทอง ซับเนืองนองเต็มในทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันทำนา ได้ข้าวมาขายเป็นเงินทอง เด็กๆอย่าลืมร้องกันด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆร้องเพลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนเรื่องชนิดของข้าวกันนะคะ วันนี้นะคะ ที่ครูเป้นำมานะคะ มี 4 ชนิดค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วไปเรียนกันเลย ข้าวชนิดที่ 1 นะคะ นั่นก็คือข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักข้าวเปลือกไหมคะ อันนี้นะคะ ข้าวเปลือกคือมันจะมีเปลือกสีเหลืองทองค่ะเด็กๆที่ห่อหุ้มเมล็ดข้าวไว้ข้างในนะคะ ซึ่งยังไม่ผ่านการสีข้าวนั่นเอง เขาถึงเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะชนิดที่2นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเจ้าค่ะเด็กๆ ข้าวเจ้านะคะจะมีเม็ดสีขาวใสนะคะ เมื่อหุงแล้วเราก็จะเรียกว่าข้าวสวยค่ะ อย่างที่เด็กๆกินกันทุกวันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะชนิดที่3 ข้าวเหนียวค่ะ จะมีลักษณะสีขาวขุ่นนะคะ เป็นแบบนี้เมื่อหุงสุกแล้วจะมีลักษณะเหนียวติดกันนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะชนิดสุดท้ายชนิดที่ 4สำหรับวันนี้นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ หรือข้าวเพื่อสุขภาพนั่นเอง อันนี้นะคะจะมีลักษณะสีเป็นสีดำน้ำตาลนะคะ เมื่อหุงสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้นะคะ และเพื่อสุขภาพของเราข้าวชนิดนี้ ใครที่อยากมีสุขภาพแข็งแรง ก็จะกินข้าวชนิดนี้เยอะ แต่ข้าวทุกชนิดก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ แล้วแต่คนจะชอบเลยค่ะ วันนี้ครูเป้ก็จบเรื่องชนิดของข้าวแล้ว เดี๋ยวเด็กๆติดตามตอนต่อไปด้วยนะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเจริญเติบโตของข้าวกันนะคะ การเจริญเติบโตของข้าวนะคะ แบ่งเป็นระยะตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละระยะนะคะ ระยะแรกนะคะคือกล้าอ่อน ใช้เวลา 2 วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายมาเป็นต้นกล้าค่ะเด็กๆ ใช้ระยะเวลา 20-30 วันนะคะ พอกลายเป็นต้นกล้าเสร็จปุ๊บ เราก็จะกลายมาเป็นต้นกล้าดำค่ะ ซึ่งหมายว่าความว่านำต้นกล้าดำเนี้ยไปปักในพื้นที่นาของเรา โดยใช้ระยะเวลา 30-45 วันนะคะ พอหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นต้นข้าวออกรวง ใช้ระยะเวลา 30-45 วันนะคะ เขาก็จะเริ่มเติบโต แล้วก็มีเมล็ดข้าวค่อยๆงอกออกมานะคะ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นต้นข้าวสุกค่ะ ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย แล้วเราก็จะรอเก็บเกี่ยว ซึ่งใช้ระยะเวลา 5-7 วันนะคะเด็กๆ คุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพระคุณพระแม่โพสพมาให้เด็กๆได้ดู เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ
ตำนานพระแม่โพสพ พระแม่โพสพท่านมีชื่อเต็มว่า พระแม่ศรีโพสพนพเก้า เดิมทีนั้นเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ มีนามว่าโพสวะเทวี มีร่างกายสวยงามมีกลิ่นหอมตลบอบอวล ผิวพรรณดุจทองคำ นางเป็นสนมเอกของพระอินทร์ พอถึงวันพระ8 ค่ำและ15 ค่ำ นางจะเก็บดอกไม้ใส่พานไปถวาย เพื่อให้พระอินทร์ใช้บูชาพระรัตนตรัย วันพระวันหนึ่ง เมื่อพระนางเก็บดอกไม้ไปถวาย พระอินทร์ทรงสังเกตเห็นว่าผิวพรรณของพระนางที่เคยผุดผ่องกลับไม่เหมือนเดิม จึงทรงถามพระนาง พระนางตอบว่ามันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง แต่พระอินทร์บอกว่านั่นเป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือบุญของเจ้าใกล้หมด ฉะนั้นจงไปสร้างบุญใหม่ ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกเถิด พระนางรับปากและทูลลา จากนั้นไปที่สวงสวรรค์ เก็บบุพชาติใส่พานแล้วเหาะลงไปที่ป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นที่อยู่ของฤาษีที่กำลังเข้าฌานสมาบัติ เรียกขานกันว่าฤาษีตาไฟ เพราะปีหนึ่งจะลืมตาเพียงหนเดียว นางเห็นฤาษีเข้าฌานก็เวียนทักษิณาวัตร3 รอบ เพื่อคารวะ ฤาษีตบะแทบแตกจากการได้กลิ่นหอมของดอกไม้ แต่ยังไม่ลืมตา จากนั้นนางก็เหาะไปหน้าพระฤาษีแล้วก้มลงกราบ ฤาษีได้กลิ่นดอกไม้และกลิ่นกายของนาง ทนไม่ไหวจึงลืมตาขึ้น ทันใดนั้นชั่วพริบตาพระนางก็มอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน ฤาษีเห็นว่านางเทพธิดามาหาแบบแปลกประหลาด เห็นได้แวบเดียวก็มอดไหม้ ไม่รู้มาด้วยเหตุใด จึงเกิดความสงสารจึงใช้ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ ชี้ไปที่กองเถ้าถ่านเพื่อให้นางฟื้นขึ้นมาจะได้ไต่ถาม ฉับพลันเกิดเป็นต้นข้าวขึ้นมาที่หน้าพระฤาษี ซึ่งเป็นเมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ดขนาดกว้างยาวถึง 8 นิ้ว คูณ 16 นิ้ว สีเหลืองอร่ามสวยงาม ทีแรกฤาษีคิดว่าฤทธิเดชของตนเองไม่แก่กล้า แต่ความจริงนางไม่ได้ตาย นางหยั่งจิตของฤาษี จากนั้นจึงคืนร่างเป็นเทพธิดา แล้วเล่าเรื่องความต้องการของนางให้ฟังว่า ที่มาเพราะอยากให้ฤาษีช่วยเหลือ ให้ได้สร้างบุญกุศลตามที่พระอินทร์แนะนำเพื่อประโยชน์ของชาวโลก ฤาษีเห็นด้วยที่พระนางจะเป็นข้าว แต่เมล็ดใหญ่เกินไปไม่สามารถนำไปเป็นประโยชน์ได้ เลยให้กลับร่างเป็นต้นข้าว แล้วใช้ไม้เท้าเสกไปที่เมล็ดข้าว ทำให้เมล็ดข้าวแตกกระจายเป็นเม็ดเล็กๆ จึงเป็นที่มาของข้าวอย่างทุกวันนี้ การบูชาคุณของพระแม่โพสพมีมาแต่ครั้งพุทธกาล ตามพุทธประวัติ แม้แต่พระมหากษัตริย์ไทยก็ยังบูชาคุณพระแม่โพสพทุกปี นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1จนถึงปัจจุบัน สมัยก่อนชาวนาทำนาปีช่วงเดือน 4 ถึง 6 เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จ จะสังเกตว่าตะวันจะขึ้นตรง พอมาช่วงเดือน 10 11 ที่ชาวนาทำนาเสร็จ ข้าวเริ่มตั้งท้อง จะมีประเพณีทำบุญให้พระแม่โพสพ จะสังเกตว่าตะวันจะขึ้นไม่ตรง แต่จะอ้อมข้าว เรียกว่าตะวันอ้อมข้าว การบูชาคุณพระแม่โพสพจะใช้ผลไม้ เช่น สับปะรด กล้วย ส้ม มะพร้าวอ่อน จะสังเกตว่าไม่มีขนม หรือหมูเห็ดเป็ดไก่ นั่นเป็นเพราะช่วง 15 ค่ำเดือน 11 เป็นช่วงข้าวตั้งท้อง พอออกพรรษาจะมีประเพณีใส่บาตร จะใช้ผลไม้ใส่บาตร เช่น กล้วย ส้ม ไม่ใส่ข้าว แล้วจะเอาฉลอมเล็กๆใส่ผลไม้ เอาไม้เล็กๆด้ายแดงขาวไปที่นา เอาเชือกขาวผูกที่ต้นข้าว เอาธงปัก และเอาฉลอมผลไม้ ไปผูกที่ปลายไม้ ทำการบูชาบอกกล่าวเพื่อเป็นสิริมงคล การที่ไม่ใช้อาหารคาวหวาน ข้าวหรือขนมมาบูชา เพราะพระแม่โพสพย่อมไม่กินตัวเอง แต่จะอุทิศตัวเองเพื่อให้คนอื่นกิน พิธีรับขวัญข้าวตั้งท้อง จะใช้ผู้หญิงไปรับขวัญข้าวเท่านั้น ในวันทำพิธีสุภาพสตรีคนที่ได้รับการคัดเลือกจะต้องแต่งตัวด้วยผ้าถุง ใส่เสื้อสีขาวผ้าสบาย ใบหน้าอิ่มเอิบยิ้มแย้ม เอาเครื่องสังเวยไปถวายท่าน มีพวกของเปรี้ยวเป็นสำคัญ ทั้งส้มโอส้มเขียวหวาน มะพร้าวอ่อนกล้วย มะม่วงถั่วงา อ้อย โดยแฝงความเชื่อ เช่น การใช้มะพร้าว เพราะมะพร้าวจะทำให้ได้ลูกสวย ผิวพรรณดี กล้วย จะเห็นว่าในงานมิ่งขวัญต้องมีกล้วยเกือบทั้งนั้น เพราะคนเราเกิดมาก็ได้กล้วยเป็นอาหารในมื้อแรกๆ อาจกล่าวได้ว่ากล้วยเป็นต้นรากของมนุษย์เลยก็ว่าได้ ด้านเครื่องแต่งกายจะมีกระจกหวีน้ำมันหอมกรรไกรตัดผม ของอย่างอื่นมีไฟแช็ก เทียนธูปธงคาถาพัน ในว่าเพื่อป้องกันศัตรูที่จะมาทำลายพืชผล ผ้าถุงผ้าสบายน้ำและฉลอม ซึ่งสานจากไม้ไผ่ ฉลอมจะเอาไว้ใส่ส้มสุกลูกไม้ แล้วแขวนเอาไว้ที่นา จากนั้นมีการยกข้าวของไปทำพิธีรับขวัญท้องข้าวที่หัวมุมนา พิธีกรรมเริ่มจากการสวดมนต์ไหว้พระก่อน ต่อด้วยบทสวดชุมนุมเทวดา ตามด้วยบทสวดรับขวัญท้องข้าว ที่จริงพิธีกรรมเกี่ยวกับการรับขวัญนา มีทุกขั้นตอนของวงจรชีวิตข้าว ตั้งแต่แรกไถ แรกหว่าน รับขวัญท้องข้าว จนถึงรับขวัญข้าวเข้าลาน รายละเอียดของพิธีกรรมก็จะแตกต่างกันไป ตามความเชื่อของแต่ละภูมิภาค
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าวกันนะ ซึ่งประโยชน์ของข้าวเนี่ยมีมากมายเลยนะคะเด็กๆ เราจะมาดูกันเลยว่าข้าวมีประโยชน์อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ มีคุณค่าจากโปรตีนนะคะเด็กๆ และต่อไปก็คือธาตุและทองแดงเนี่ยช่วยสร้างเม็ดโลหิต เม็ดโลหิตอันนี้ก็คือเลือดของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะยังป้องกันโลหิตจางด้วย เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ป้องกันท้องผูก และสุดท้ายเลยนะคะ รักษาผิวหนังของเราค่ะ แล้วที่สำคัญนะ เด็กๆ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ